ก็รู้เธอคงไม่มองเพราะเธอไม่เหมือนคนเดิม
ผมเสียใจมากนะครับ ที่เรื่องทั้งหมดต้องจบลงแบบนี้
คุณเป้ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ผมกำลังพยายาม ลืมเรื่องทั้งหมดให้ได้ คุณเป้ เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของผมคนหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็เป็นลูกเขยที่น่ารังเกียจมากเลย ผมกำลังใช้สติ แยกบทบาทตัวเองให้ออก รู้ว่ามันยากแค่ไหนอะ บทบาทพ่อ ผมจะฆ่าคุณให้ตายไปกับมือเลย แต่บทบาทเพื่อน ผมก็เกลียดคุณไม่ลง
เรื่องทั้งหมด มันเป็นเพราะ ความไม่หนักแน่นไม่เด็ดขาดของผมเอง ผมขอโทษครับพี่สาธร
ยินดีด้วยนะครับคุณโบ ยังไงก็อย่าแย่งลูกค้าผมหมดนะครับ
บริษัทเราเป็นพันธมิตรกันค่ะ
ได้ยินแบบนี้ก็ค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อย
เดี๋ยวขอเชิญคุณหญิงพักผ่อนข้างในก่อนนะคะเชิญดื่มชาค่ะ
มีอะไรเหรอพี่ติ๊ก
ไม่มีอะไรหรอก เข้าไปข้างในเถอะ
เดี๋ยวเตา แอร์มาแสดงความยินดีด้วย
นี่ครับ คุณครับ
ทำไมตั้งชื่อร้านอวยคนอื่นอย่างนี้ล่ะ แอร์ก็รู้ว่าเงินตาวทั้งนั้น
เตาแค่ลงเงินน่ะแต่พี่ติ๊กกับโบเขาลงแรงก็ต้องให้เกียรติเขามากกว่าแล้วอีกอย่าง ชื่อร้านก็น่ารักดีด้วยแถมจำง่ายอีกด้วย
ใช่ค่ะ น่ารักดี แล้วดิฉันจะแวะมาเป็นลูกค้านะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอโทษนะที่แอร์ไม่ได้มาช่วยงานเลย มัวแต่ยุ่งเรื่องงานแต่งอยู่ ขอเชิญด้วยนะ แอร์ต้องรีบไปแจกการ์ดเชิญต่อ อยู่เรียงพาด้วยไม่ได้
ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขึ้นนะคะ
นะครับ
ไปกันเถอะครับ
ไปค่ะ
แอร์ทำสำเร็จจนได้
สงสารคุณพิษแกนะ เข้าไปข้างในกันดีกว่า
เงินที่แขกเขาจะช่วยในงานแต่งงานของเราทั้งหมดอ่ะ พี่ไม่อยากได้หรอกจ้ะ แอร์เอาไปใช้เถอะ
คุณพิษพูดจริงๆเหรอครับ
จริงสิจ๊ะ พี่อ่ะเคยผ่านการแต่งงานมาตั้ง2 ครั้งแล้ว ที่พี่ยอมจัดงานครั้งเนี้ย ก็เพื่อแอร์จ้ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ครับ เราไปแจกการ์ดเชิญต่อดีกว่าครับเดี๋ยวไม่ทัน
ไปสิจ๊ะ
เชิญครับ
คุณพ่อคุณแม่ของผมท่านเกษียณหมดแล้วนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าจะให้ใครมาคุยให้ดี ผมใจร้อนก็เลยขอเข้ามาคุยด้วยตัวเองก่อนนะครับ
<laughs> พ่อกับแม่ก็ไม่ใช่คนเจ้ายศเจ้าอย่างอะไรหรอกคุณ
แค่คุณทักไม่รังเกียจที่ยายโบมีลูกแล้ว แม่ก็เห็นความจริงใจของคุณแล้วล่ะค่ะ
แต่ว่าทั้งหมดนะก็ต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของโบเขา
เร็วเถอะครับคุณเป้ คุณทักมาถึงแล้วนะครับ
ผมเองก็มีตำหนิครับ เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วเหมือนกัน ถ้าคุณโบไม่รังเกียจ ผมอยากจะดูแลคุณโบและก็น้องบุ้งกีไปตลอดชีวิตนะครับ
แค่ไม่รังเกียจคงไม่พอหรอกครับ